บ้านแปลงมุมพื้นที่กว้างในชุมชนขนาดใหญ่ใกล้เมือง งบเพียง 2.49 ล้าน หากบ้านหลังนี้เป็นสเปคของเพื่อน อย่าพลาดรับชมคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ พบกับแนน Buyer Guide อีกแล้วเช่นเคยนะคะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่ไซเนเจอร์ 3 แปลงที่ 7 ค่ะ ทำเลนะคะอยู่โซนท่ารั้วสันปูเลยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 พื้นที่จอดรถ พื้นที่ใช้สอยกว้างถึง 123 ตารางเมตรค่ะ ตั้งอยู่บนที่ดินนะคะ ขนาด 65.5 ตารางวาเลยค่ะสำหรับตัวบ้านนะคะ เพื่อนจะเห็นว่าเขามีการใช้ตัวสีนะคะ 3 เฉดด้วยกันนะ ก็จะมีสีน้ำตาลขาวแล้วก็ดำค่อนข้างที่จะทำให้ตัวบ้านนะคะ ดูมินิมอลมากๆเลยนะคะ และยิ่งมีสนามหญ้าสีเขียวๆ ต้นไม้สีเขียวๆแบบนี้นะคะ ตัดกับโทนสีของบ้าน ยิ่งขับทำให้ตัวบ้านดูเด่นมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ สวยมากๆเลย และถัดมานะคะ เพื่อนจะเห็นว่าตรงนี้นะตัวโรงจอดรถเนี่ยเราจอดรถได้ถึง 2 คันด้วยกันนะคะ ในส่วนของตัวรถยนต์เนาะตรงนี้เราทำเส้นให้แล้วเรียบร้อยนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ โซนด้านหน้าจะมีพื้นที่นะคะ เหลือๆแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะแบบจอดรถยนต์ได้อีกคันหนึ่งได้เลยนะ แล้วก็พื้นที่ตรงด้านในนะคะ จะมีตัวสเต็ปเบรกล้อแบบนี้เลยนะคะ นอกจากเขาจะเป็นสเต็ปเบรกล้อแล้วเนี่ย เขายังสามารถที่จะเป็นในส่วนของพื้นที่อเนกประสงค์ในการจัดวางสิ่งของต่างๆได้นะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชุดกล่องชั้นวางรองเท้านะคะ หรือจอดในส่วนของตัวมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหรือจักรยานได้เลยค่ะ สำหรับ location นี้นะคะ ต้องบอกว่าใกล้พิกัดสำคัญหลากหลายที่มากเลยค่ะ และต้องบอกว่าเขาอยู่ติดกับในส่วนของวงแหวนรอบที่ 3 ค่ะ วงแหวนรอบที่ 3 นะคะ สามารถที่จะวิ่งไปในส่วนของสารภี สันกำแพง แม่ริม แล้วก็เข้าเมืองได้ด้วยค่ะ และในส่วนของสถานที่สำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลเชียงใหม่ไปเพียง 10 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ โรงพยาบาลต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแมคคอมิกนะ โรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ ก็เดินทางสะดวกค่ะ และในส่วนของตลาดนะ หากินง่ายมากๆนะคะ ตลาดท่ารั้วเพียง 3 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ หรือทางออกอีกหนึ่งเส้นทางนะคะ คือในส่วนของแยกบ่อหินค่ะ อันนี้สามารถที่จะเลี่ยงรถติดได้นะคะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เหมาะกับเพื่อนๆที่ทำงานอยู่ในโซนนี้ระยะไม่เกิน 15 กิโลเมตรค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกลุ่มอาชีพพนักงานราชการนะคะ พนักงานเอกชนค่ะ แล้วก็ในส่วนของคนที่ต้องการบ้านสำหรับเกษียณนะคะ ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้เหมาะมากๆเลยนะ คือใครยิ่งใครที่ชอบค้าขายใช่ไหมคะ บ้านหลังนี้เขาเป็นแปลงมุมค่ะ เพื่อนๆนะคะ สามารถที่จะเปิดกำแพงด้านข้างทำเป็นร้านค้าขายของได้เลยค่ะ หลังจากที่ชมภายนอกตัวบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นก็จะพาเพื่อนมาดูภายในตัวบ้านกันค่ะ สำหรับภายในตัวบ้านนะคะ ก็จะแบ่งเป็น 2 โซนด้วยกันค่ะ ก็จะมีเป็นโซน Living and Dining นะคะสำหรับตัว Living Zone นะคะเพื่อนจะอยู่บริเวณด้านหน้าติดกับประตูทางเข้านะคะ ก็จะสามารถที่จะวางในส่วนของชุดโซฟานะคะ โซฟาตัว I ชุดโต๊ะกลางสำหรับตัวทีวีนะคะ สามารถติดตั้งได้ขนาดใหญ่ถึง 55 นิ้วเลยค่ะโซน dining นะคะเพื่อนเอาโต๊ะทานข้าวมาวางบริเวณนี้นะ แล้วก็สามารถที่จะจัดวางเก้าอี้ได้ถึง 6 ที่นั่งด้วยกันเลยค่ะ และมุมด้านขวามือของแนนนะเพื่อนจะเห็นว่าตรงเนี้ยเขามีหน้าต่างแบบนี้ให้นะคะ ช่องแสงตรงนี้ใหญ่มากๆเลยค่ะ แถมมุ้งลวดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คือช่วงกลางวันแบบนี้ถ้าไม่เปิดไฟก็คือรับแสงสว่างจากตรงด้านข้างตรงนี้ได้ค่ะ มาดูในส่วนของโซนพักอาศัยกันนะคะ เราเข้ามาที่ห้องนอน Master Bedroom กันก่อนเลยค่ะสำหรับตัวห้องนอน Master Bedroom นะคะ จะอยู่บริเวณด้านหน้าสุดของตัวบ้านค่ะ อยู่ติดกับสวนเลยนะคะ ต้องบอกว่าวิวสวยมากๆค่ะ และมีช่องแสงถึง 2 จุดด้วยกัน จุดเด่นของห้องนอน Master Bedroom เขาจะมีห้องน้ำในตัวนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวจุดไฟหัวนอนให้ด้วยค่ะใครที่แบบว่า เอ้ย จะเข้านอนแล้ว คือขี้เกียจเดินไปปิดไฟแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะเปิดปิดบริเวณหัวนอนได้เลยค่ะ และนอกจากนี้เขายังทำตัวจุดทีวีให้เพื่อนด้วยเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของห้องน้ำภายในห้องนอน Master Bedroom กันค่ะ สำหรับตัวห้องน้ำนะคะ ภายในห้องนอนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นฟังก์ชันมาตรฐานโครงการของเราเลยนะคะ ตัวห้องน้ำนะคะเขาก็จะมีในส่วนของตัว Rain Shower นะคะ กระจก temper กั้นโซนเปียกโซนแห้งให้แล้ว อาบน้ำไม่ต้องกลัวว่าจะเลอะตัวสุขภัณฑ์เลยนะคะ และสุขภัณฑ์ของเราใช้เกรดมาตรฐานของ American Standard เลยค่ะ ทีนี้นันจะพาเพื่อนมาดูในส่วนของห้องนอนห้องที่2นะคะ ก่อนที่จะเข้าไปที่ห้องนอนห้องที่2เราจะแวะในส่วนของห้องน้ำที่2กันก่อนค่ะ ห้องน้ำที่2จะอยู่ระหว่างห้องนอนที่1และห้องนอนที่2นะคะ เวลาแขกไปใครมาก็ใช้ห้องนี้ได้อย่างสะดวกมากๆเลยค่ะ ทีนี้เรามาพูดถึงห้องนอนที่2กัน ห้องนอนที่2สำหรับใครที่ชอบบรรยากาศแบบเป็นส่วนตัวนะคะ แบบ private นิดนึงนะ นี่เลยโซนหลังบ้านเลยนะคะ ห้องนี้มีช่องแสงให้ถึง2จุดด้วยกัน และขนาดกว้างขวางพอๆกับห้อง master เลยค่ะ สามารถที่จะวางชุดเตียง6ฟุต รวมถึงตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ได้เลยค่ะ มาดูในส่วนของห้องนอนที่3กันนะคะ ห้องนอนที่3เขาจะอยู่ติดกับห้องครัวค่ะ ห้องที่3นี้นะคะ นอกจากจะติดห้องครัวแล้วเขาอยู่บริเวณโซนด้านหน้านะคะ มุมนี้ติดกับโรงจอดรถ และห้องนี้ใช้เป็นห้องอเนกประสงค์ ห้องเก็บของ หรือห้องทำงานก็ได้เช่นกันค่ะ มาดูห้องครัวกันค่ะ สำหรับตัวห้องครัวนะคะ ห้องครัวเนี่ยมีขนาดที่กว้างขวางเป็นมาตรฐานมากๆเลยค่ะ มีเคาน์เตอร์ตัว L แบบนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นอกจากนี้เขายังทำจุดปลั๊กเผื่อในส่วนของการติดตั้งฮูด วางเตาแก๊ส แล้วก็ตรงนี้จะมีในส่วนของตัวซิงค์2หลุม1พักของแบรนด์เฮเฟเล่ค่ะ และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ คือจุดของตู้เย็นค่ะ ตรงนี้เขาเว้นช่องไว้ให้ถึง 90 เซนด้วยกันเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะวางเป็นตู้เย็นเล็กๆ หรือว่าตู้เย็นขนาดใหญ่ๆ สูงกว่าแนนก็ได้เลยค่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวเฉลียงหลังบ้านกัน ในส่วนของบริเวณหลังบ้านนะคะ ตรงนี้เพื่อนจะเห็นว่าเขาทำซักล้างมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีในส่วนของจุดก๊อก จุดปลั๊ก แล้วก็ท่อน้ำทิ้งให้แล้วค่ะ นอกจากนี้ตัวเฉลียงนะคะ ยังสามารถที่จะใช้เป็นพื้นที่ตากผ้าได้ด้วยค่ะ และเขายังทำกันสาดนะคะ มาให้เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆไม่ต้องต่อเติมเพิ่มแล้วนะ บ้านหลังนี้ราคาอยู่ที่ 2,490,000 บาทค่ะสำหรับเรทผ่อนเริ่มต้นนะคะ 40 ปีผ่อนอยู่ที่ 12,000 บาท ผ่อน 30 ปีอยู่ที่ 13,000 บาท 20 ปีผ่อนเริ่มต้น 16,000 บาท และผ่อนระยะสั้น 10 ปีอยู่ที่ 26,000 บาทค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ซื้อบ้านกับ QDHouse ของเรานะคะ พิเศษมากๆเลย เพื่อนๆสามารถที่จะปรึกษาในส่วนของด้านสินเชื่อปรึกษาเรื่องบ้านได้ฟรีนะคะ และเรายังมีรับประกันหลังการขายนะ 1 ปีเต็มค่ะ แล้วก็ประกันโครงสร้างถึง 5 ปีเต็มด้วยกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะในส่วนของร้านค้า Made and Material ของเรานะคะ เปิดให้บริการแล้วนะ ไม่ว่าเพื่อนๆนะคะ จะต้องการซ่อมแซมบ้านเล็กๆ น้อยๆ หรือว่าวัสดุก่อสร้างนะคะ เราก็มีขายเช่นกันค่ะ อีกไม่นานเพื่อนจะเห็นในส่วนของตัวรถทรัคของเราวิ่งรอบเชียงใหม่ทั้งหมดเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมปรึกษาด้านสินเชื่อนะคะ โทรไลน์หาแนนได้ที่เบอร์ 0829471464 ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ QDHouse ของเราด้วยค่ะ ต้องการบ้านแจ้งได้ที่ QDHouse Property เราจะมีบ้านดีๆให้คุณเลือกค่ะ
ที่อยากได้บ้านสวยและก็ดูดี มีความหลากหลายไม่เหมือนใครๆ บ้านที่คุณฝันราคาดีๆ ต้อง QDHouse เท่านั้น QDHouse เท่านั้น อยากได้บ้านรถ